ບັດນີ້ຟັງບົດສອນສຳນວນກ່ອນ ມາຕຸຄາດປະຫວັດທາດກອງເຂົ້ານ້ອຍ ລູກຊາຍຂ້າແມ່ເຈົ້າຂອງ ເຊີນໂຍມຍາດພີ່ນ້ອງ ພໍ່ແລະແມ່ທຳໃຈ ໃຜມີບຸດສຸດໄປ ໂດດຍາຍາຍຊິເຫັນຫ່ວງ ຊໍຜູ້ໂຕເກີນຂໍ ພໍ່ແມ່ຕົນພົ້ນອຳນາດ ບໍ່ສາມາດຊິແນໄດ້ກະໃຈຫໍ ໂດດບໍ່ຟັງ ນີ້ລະເພິ່ນຕໍ່ຕ່າງວ່າເຮົາແຕ່ງຕາມໃຈໃຫຍ່ເອີຍ ເອີຍ ບໍ່ເຄີຍໄຂຄຳຂາດ ດອກຂໍແພງພຽນໄວ້ ຢາກໄດ້ຫຍັງແມ່ໃຫ້ຕາມໃຈເອີຍ ລູກຫຼາແມ່ ໃນທີ່ສຸດກະເລີຍແປ ຕິດນິໄສຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ພານ້ອຍໄດ້ກະຊ້ຳອ້ອຍ ໃຫຍ່ປານໃດກະປານວ່າລູກນ້ອຍ ຕັກເຕືອນໜ້ອຍກະຜິດໄດ້ ໂຍມເອີຍ. ໂອ້ຍ ອັນຕະລາຍຄືດັ່ງນິທານດອກວັນນີ້ ລູກບໍລິຫານຂ້າມານດາຕົນ ຄົນສາຕາມາຜູ້ເວົ້າກະເຫງົາເສົ້າດອກວ່າກ່ອນ ກ້ອຍຈັກຈະພາກສອນ ຍ້ອນຂ່າວລຽງລຽງລະລັບບາກທອງມາ ຊິຍອມຮັບຕໍ່ກະແສກັນສ້າງ ຫຼັງຈາກໃຈເມື່ອຍມັງໂຄສະຈັນ ງຽບສຽງແມ່ ຫິວຂຶ້ນມາຄັກແທ້ ທາງທ້ອງກະປວນພັນ ເປີດເບິ່ງກ່ອງເຂົ້ານ້ອຍນັ້ນ ຈ້ຳແຈ່ວແກມປາໝູກ ໂຈກຄຳສອງກະລອງຍົກໄດ້ເບິ່ງດູໄດ້ຮູ້ເອີງ จางแม่นคือคำเจ้ามันดาตนได้ตานโต โอ้ยอัดว่าพ่ออังแน่น แสนสีอ้อยก็คอยร้อง นะเกินบ่รงงอทองอันกะปองตันขอให้เกินนำถอยตามดังจังคอยเกินดงใด คำต่อไปก็คือดามคำสาม เอ้ยพูดแน่นอัง คิดทบทวนความดัง ฟังแม่จ๋าปากเว้าแต่ตอนเข้าแม่กะไข่ นะเพื่อสิคิดขึ้นได้ว่าบาปใหญ่กำนางตายกูตาย จริงข้ากะสั่งทำดงแต่ เด ขึ้นดังได้ขึ้นยานตกใจเอ้ยไปเป่าหวังว่าแม่แจมเจ้าคงสีเตือนดอกเสือนสน แสนสิอมเป่าพ้นโนดนวงเนาเคียงแม่บ่เตียงพ่อมีดอกเงียบเสียงขันตาน นะนอนบ่หายใจสามอุกละกำยันแม่จากปากกะห้องเฮียเอื้อนน้ำตาย่อยเจ้ายาวใด นะเอียแม่เอ้ย เจ้าสิเทียมลูกไว้เอง เจ้าสิเทียมลูกไว้ให้เจ้าตื่นเหมือนตาดูกท้องมายอมมาปีสุปการนิพพานเจ้า ลูกนี่หิวยังเข่าจนตาได้มัวมืดมองบ่เห็นปองทางทางสีแก่กะเปปวน การแม่เว้าถึกดวนเว้ากะมวนคำหวานดีน้อม ลางเป็นมันเป็นยากจังตีตำตีตอง นะลูกบ่ตรงตามขอมันดาตน ได้เอื้อนอ้อย จังได้เอาแอกน้อย ตีต้องเจ้านำดวง ว่าสิตีค่อยๆคือ จังเดือแตกปวงพัดได้ออกทางหูอีแม่กูพาคุณเอ้ยสังอ่อนแอเอาให้ คือมาตายจริงแท้นอนแด่เลือดเดิมกามลูกบ่เขียดพ่อคำว่าสิเป็นนอ จังสีโอนอ นี่ นะโดดวางได้นั่นละนามอีแม่ เอ้ย โอ้ โอ้ย นอน จังไรนอจางสีเวียนเวียนวิบากกรรมหนักกรรมอานัน มหันคาขาแม่ตายไว้สิ้น นะไปได้ยินก็คงเยยหากูเอ้ยบาลหำน้ำตาได้ดินน้ำดงสุกไก่แม่เจ้าดูใสเศร้ากลางมอง กอดศพแม่ละหำห้องปฏิเวทนาจิตลูกบ่ทันหวนคิดว่าสิเป็นไปได้ นะ ลูกนี่มาเสียใจทั้งแล้วสงสารเจ้ามรณะลาโลกคันแม่นลูกบ่บ้าคงเจ้าสิบ่ตาย จางว่ามันขี่ได้บ่เห็นค่าคุณนั่งเพราะว่ายังสู้ทานอม แม่กะท้อมดอกเพียนเดียงนะแม่ไล่เปียงทนตอบท้อ ละกรรมสั่งก็เป็น ทั้งแม่เป็นทั้งพ่อ เลี้ยงลูกมาตลอดได้จนคน ย่องยกเสือน จนว่าเพิ่นกล่าวเอิ้น ลูกบุตรตาลูกนี่เป็นเสมือนหมา ไล่พาคุณ ควรเยย อีแม่เอ๋ย ຍ ເຂົ້ານີ້ ອະໂຫສີໃຫ້ລູກແນ່ ລູກຊິແຜ່ບາກເບື້ອງກຸສົນສ້າງວ່າແຕ່ງບຸນ ໃຫ້ແມ່ຢູ່ຟາກຟ້າສະຫວັນ ລູກເມືອງແມນ ອັນເປັນແດນຄວາມສຸກ ໃຫ້ຫ່າງໄພໄກເວັ້ນນະ ເວນອີຫຍັງເຂົານີ້ບໍ່ເຄີຍມີສັງພໍພານ ລູກນີ້ທຸກທໍລະມານ ໃຫ້ແມ່ຄືນຕາວຖອນ ໃຫ້ຄືນຖອນນະ ໂດດຫ່ວງໄດ້ນັ້ນດອກນາງ ອີແມ່ເອີຍ ໂອ້ຍ ນ້ອງ.